สวัสดีครับ อยู่กับผมผกา Free day นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมได้มากับพี่
สวัสดีครับผมเชนนะครับจากช่องลองดูโอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็มาเอ่อกับน้องผกานะครับเพื่อที่จะติดตามเขาไปนะครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาแคมป์ในป่าเอาเอาชีวิตรอด หนึ่งหนึ่งวันนะครับ ไปดูติดตามดูกันนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในป่าดิบชื้นนะครับไปพร้อมเลยไป
ไปกันเลยครับ ที่นี่ก็มีนกนะครับทุกคนตัวเบ้อเลย นกเงือกครับทุกคน ตัวใหญ่มาก เมื่อกี้ผมได้เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ได้เจอนกเอื้องนะครับ มีประมาณยี่สิบตัวนะครับ โอ้เยอะมากเลยทุกคน ผมก็ได้เดินมาจากป่านี้ก็สมบูรณ์มากๆนะครับ มีลม ตีเข้ามาครับ ที่นี่ก็มีน้ำนะครับ มีน้ำให้เล่นด้วยนะครับ จากนี้ก็เราก็จะเดินทางต่อนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ ไปชมดูกันแล้วนะครับ
โอ้ลมแรงมาก
นี่นะครับทุกคน ผมก็ได้เดินมาจากกิ้งก่าตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง แต่ปีละครั้งไม่ใช่ปีละครั้งมาตอนอากาศร้อนๆหนาวๆอากาศร้อนๆนะครับ มันจะเปลี่ยนสีนะครับ มีหลายสีนะครับ ที่มันจะเปลี่ยนได้นะครับ มีสีแดงสีสีเหลืองสีชมพูเปลี่ยนได้ทั้งแบบเลยนะครับเขาเปลี่ยนสีนะครับกิ้งก่าตัวนี้ก็ผมก็จะปล่อยธรรมชาตินะครับ ปล่อยที่เดิมนะครับ นี่ที่ผมได้ปล่อยไว้นะครับ กลับมาอยู่นี่นะครับโน่นเดินหนีไปแล้วนะครับ
ปล่อยเลยผกาปล่อยเลย
เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้เดินมาไกลมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เหนื่อยมากเลย ผมก็ได้เจอมาน้ำนะครับ นี่นะครับ ในน้ำนี้นะครับ เรามองแบบนี้นะครับ เราจะไม่เจอปลานะครับ ในใต้น้ำนู่นนะครับ จะมีปลาเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคน เราต้องเอาเหล็กกับไฟฉายตามลงไปมีปลานะครับ ปลาพงนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมผมก็จะขอพักก่อนนะครับ ผมก็ได้เดินมาก็ได้เจอกระเต่าล้างนะครับ
นู่นเลยครับทุกคน
โน่น
เนี่ยตาล้างฮะ
เต่าล้างนี่ก็ ใครที่เดินมาป่าที่นี่นะครับที่อะไรที่ไม่มีกินแล้วก็เอาไปแทนกินได้นะครับเนื้ออ่อนๆนะครับเหมือนกับเห็ดนะครับ
อ่าต่อไปต้นเฟิร์นนู่นนะ
โน่นนะครับต้นเฟิร์นนะครับ เอ้ยฟิล์มเดินนี่ ผมก็ได้เดินมาเจอกิ้งกือนะครับนี่ ถ้าเจอมันรีบเจอเรานะครับมันจะ ปิดตัว ลักษณะนี้นะครับ เหนื่อยไหมพี่ เหนื่อยมากเลย ครับพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับ
ใช่ครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหาฟืนนะฮะส่วนน้องก็เดี๋ยวจะช่วยผมทำอาหารแล้วก็ทำกับข้าวกินเลยนะครับทุกคนไปเราไปหาฟืนทำกับข้าวกันกันดีกว่าไป
มากันครับ
ที่ได้ครับจะใครนอกนี้ก่อนเลย
ลงลงลง โอเคเนี่ยปดูรมีนี่มั้ยปมีไม่มีว่าเนี่ยปกบ้าโอเดปกบ้าพ่อปตูเดมั้ย ปตูเนี่ยป้าคืออะไรไม่รู้อะไรต่อ
เออประตูเนี่ยปากก็เราอยากกับปอเดิน
อ๋อเนี่ยพอแล้วมาม่าอ๋อ
แล้วมามา แล้วประตูซาจะเจียพวกมาเว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้เป้าขอบวิมินไหนละเว้ย
บ้าเนี่ยมันเนี่ย
เออเยี่ยมไม่นานเนี่ยปมีเวกลาถ้าดอนประตูไปที่ดอกออกที่หรอ
แม่แกคือตาจ้ามั้ง
แม่แม่
ข้าวของเราก็ได้เดือดแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็ได้หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับมาดูเมนูมีอะไรบ้างนะครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนมีปลากระป๋องนะฮะที่เราเอามานะฮะแล้วก็มาม่าต้มปลากระป๋องนะฮะตามด้วยแคบหมูครับแล้วก็ อันนี้คือ แหนมนะครับนี่ อ่าน้องผกาครับ ตักข้าวแล้วครับนี่ ข้าวที่น้องผกาหุงนะฮะดูน่าจะอร่อยมากเลยนะ อ่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับ
อร่อยมากนะครับทุกคน นี่ เป็นแหนมแหนมปลานะครับ อร่อยไหมพี่
โหอร่อยมากครับทุกคนเหมือนว่าวิวเนี่ยได้มากเลยนะครับ คือธรรมชาติรอบข้างเนี่ยโอ้โห เหมาะกับการเอ่อกินข้าวมากเลยกินข้าวแล้วอร่อยมาก น้ำเหนียวอีก
อากาศเย็นนะพี่เนาะ
อืม อืมอากาศเย็น
แล้วอาบน้ำเลยพักผ่อนแล้วก็เราเล่นน้ำนะพี่
ได้เดี๋ยว กินข้าวเสร็จพักผ่อนแล้วก็ อาบน้ำ
ตอนนี้นะครับผมกับพี่ชินก็ได้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับมื้อนี้มื้อนี้ก็อร่อยนะครับผม <laughs> อร่อยไหมพี่
อร่อยมากเลยครับเดี๋ยวต้องไปหาที่พักกันก่อนเนาะ
อ่าอิ่ม ใช่ครับไปไปไปกันเลยครับ
ไปผมคิดว่าจะ ผมจะพักตรงนู้นครับพวกเปลพักตรงนู้นนะสูงๆเลยครับทุกคนเพราะว่าเข้าป่าลึกเนี่ยเราต้องเอ่อป้องกันในเรื่องของสัตว์ใหญ่ที่อยู่บนพื้นนะฮะ
ใช่แล้วครับ
ไป
มาหาที่ปลูกเปนะครับในบนต้นไม้นะครับ โน่นนะครับมัดเปตรงนี้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมก็ พี่เชนนะครับได้ปลูกเป
ครับ
ในบนต้นไม้ก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะไปขออาบน้ำเสร็จนะครับแล้วก็กลับ กลับมานอนนะครับทุกคนโน่นเปของเราก็อยู่โน่นนะครับ โน่น สูงมากๆแล้วนะครับไปขึ้น ปลูกเปเนี่ย เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันเลยนะครับพี่
ไปเราไปอาบน้ำกันดีกว่า
ไป น้ำเย็นมากๆเลยพี่ น่าลองชูซิแปมดูหน่อยดิ
เออ หอม มีแต่กระดูก
มีแปมน้อย หนัก เราต้องยังไงนะ
ไม่ใช่อาบ
ผมก็ได้อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผม ผมก็จะขึ้นไปนอนในบนต้นไม้นะครับไปแล้วนะครับทุกคนไป ไปดูกันแล้วนะครับ นี่ส่วนพี่เชมก็ได้รออยู่ใต้ต้นไม้แล้วนะครับโน่น เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนได้เปล่าครับพี่
ได้ได้ได้ขึ้นไปเลย
เอาเลยนะพี่
เออไปเลย เจอ
โอ้ย
ยืน มาเนี่ยนะ
โอ้ my god โอ้สบายมากเลยนะครับพี่พี่เพื่อนทุกคน ตอนนี้ก็ผู้ผมทั้งสองคนก็ได้ขึ้นมา ในบนต้นไม้ที่เราปลูก ไว้กับเปนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับดูข้างล่างนี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับโน่นโอ้สวยมากเลย ผู้ผมสองคนก็ต้องขอนอนก่อนนะครับในคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามให้ช่องจาก
ลองดูโอเคครับทุกคน
อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามให้พี่ลองดูโอเคนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้ก็ผมก็ขอนอนก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ